The new Miss Universe is Thailand.
ไปสู่จักรวาล ไปสู่จักรวาล ไปสู่จักรวาลดวงดาวเป็นพยาน ความ
จริงๆ แล้วหลักการของคลิปนี้ค่อนข้างจะง่ายมาก ก็คือช่วงนี้ต้องยอมรับว่าเป็นช่วงของนางงามจริงๆ มีหลายเวทีที่ประกวดอยู่มากมาย มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆจำนวนมากนะฮะที่ inbox มาสอบถามในเรื่องของลุคแต่งหน้าการจะเป็น Miss Universe นะคะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันคือทางของเรา เพราะเรานี่คือสายเลือด Universe เลย ชักช้าอยู่ไร ก็ต้องแต่งหน้าสิ แต่งหน้าอย่างไรให้ไปถึงระดับจักรวาลที่แท้ทรู เริ่มจากการใช้ Cherry Visi นะคะตัวนี้เราชอบมากค่ะ เพราะว่ามันดีอ่ะเนื้อมันบางเบามาก แล้วก็ที่สำคัญรอยสิวนะจางลงแบบไวมากนะคะ แล้วก็ตามด้วยอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็น Bright Cherry Secret ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อแบบมูดๆนิ่มๆ แบบหอมมากอีดอกแล้วก็เนื้อดีด้วย ใช้ผสมคู่กันเนี่ยรอยสิวจางไวแน่นอนค่ะ แล้วก็ตามด้วยการลงรองพื้นฉ่ำๆเลยนะคะ โดยใช้ฟองน้ำรูปไข่เกลี่ยค่ะ วันนี้อย่าลืมซ่อนรอยดำใต้ตาและรอยสิวต่างๆด้วยคอนซีลเลอร์ด้วยนะ ก็จะเป็นนางงามระดับจักรวาลเนี่ยต้องบอกว่าการแต่งหน้ามันต้องชัดมากเพราะว่าเวทีมันอยู่ไกลมากนะคะด้วยการเริ่มจากการใช้ contour แบบเนื้อครีมก่อนค่ะเพื่อความชัดเจนของโครงหน้านะคะแล้วก็ตามด้วยแป้งฝุ่นค่ะ คิ้วเนี่ยต้องคมนะเป็นนางงามสำคัญมากเลยถ้าคิ้วไม่คมเนี่ยระวังต้องไปอมควยให้กรรมการกว่าจะได้รางวัลมานะ <laughs> การแต่งตาวันนี้ฮะต้องบอกว่าต้องการความติดทนของสีตามากดังนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ primer ลงก่อนหนึ่งรอบค่ะอันนี้เป็นของ Urban Decay ค่ะ ขัดเบาด้วยสีน้ำตาลเข้มยาวไปก่อนเลยนะฮะ ใช้สีน้ำตาล matte ที่มันเข้มยิ่งกว่าเดิมนะคะในการลงหางตาจากนั้นก็ใช้สีทองเข้มบริเวณกลางตาและสีทองอ่อนบริเวณหัวตาค่ะ จะสังเกตว่าข้อดีของการลง primer ก่อนแต่งตาเนี่ยสีตามันจะชัดเจนมากอีดอกทองชัดชิบหายจังหวะนี้ติดตาสองชั้นแล้วก็เก็บรายละเอียดด้วยอายไลเนอร์ให้เรียบร้อยก่อนเลยนะฮะ ปัดขนตาล่างให้มันสมานกับขนตาบนนะคะจากนั้นก็ contour ต่อด้วยแปรงที่มันเป็นแปรงลักษณะเหมือนพัดค่ะอันนี้ก็จะให้การ contour ที่มันง่ายขึ้นนะคะแล้วจากนั้นก็ไล่ดั้งให้เรียบร้อยแล้วก็มาปัดแก้มต่อแบบฉ่ำๆค่ะ บุญบาปอีดอกใช้ทุกคลิปเลย Eles Cosmetics Highlight เนี่ยต้องให้นะมันสวย ปัดแบบลูกสาวปะทูพอนะฮะอย่าปัดเวอร์เกินนะฮะเดี๋ยวมันจะเหมือนคนหน้ามันนะฮะ บุญบาปอีดอกทองอันนี้เป็นลิปออร์แกนิกของ Nente Cosmetics ดังนั้นเนี่ยมันปลอดภัยต่อผิวหนังเรามากต้องให้นะคอนเซ็ปต์นางดีอีดอกทองเก๋และสีสวยด้วย เสร็จด้วยน้ำแร่นะคะจากนั้นก็ใส่ซีล่าวิกค่ะก็จะเหมือนนางงามจักรวาลนะคะทานโทษนะคะจักรวาลไปทางไหนอ่ะ ถ้าสังเกตดีๆ มีช่วงหนึ่งที่เอแคร์แพ้น้ำที่ภูทับเบิกแล้วสิวขึ้นหนักมาก น้องๆ inbox มาเยอะมากนะคะว่าทำไงให้สิวหายไวขนาดนี้นะคะก็ใช้สินค้าจาก Pcare ค่ะต้องบอกว่าอย่างเช่นโฟมเนี่ยมันเหมือนเอาสมุนไพรล้างหน้าเลยคุณผู้ชมมันอ่อนโยนต่อผิวมาก แล้วสกินแคร์ของเขาส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อเจล ซึ่งเนื้อเจลเนี่ยบางมากอีดอกบางเหมือนไม่ได้ทา มันซึมแบบซึมไวมากอ่ะ ใครสนใจก็หาดูกันนะคะที่เพจ Pcare SkinCare ค่ะ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้บนหัวคลิปค่ะ ดูเสร็จแล้วเนี่ยถ้าไม่กดไลค์กดแชร์อะ
ขัดหน้า
ยังไงอ่ะ
ดัดฟัน
คิดเอา